มึงว่าไงวะ Earth มึงอยากลองวะ Earth เดี๋ยวกำลังลองลองกระสุนฮะ one hit
มันเป็นอย่างงี้วะ
ลองไหมเอิร์ธลองเปล่า
ด่านไหนนะ
สุดท้ายการที่เป็นตู้คอนเทนเนอร์เยอะๆน่ะ
เอา
ไอ้เหี้ยแล้วแม่
มัน
Launcher Flash ไปเลย
งผู้ร้ายมันมีกี่ตัว <chuckles>
ยี่สิบเอ็ด
พี่ห้ามใช้
ไอ้เหี้ยยี่สิบเอ็ดตัว
Night Vision ด้วยนะ <chuckles>
เอิร์ธบอกพ่อมึง
กูนี่กูนี่ถอยกระสุนเหลือศูนย์ให้หมดเลยไอ้เหี้ยแล้วเอา
<laughs>
taser ไปเยอะๆเลย
อ่าแฟดใช้ได้แฟด taser อะไรเงี้ยใช้ได้
เอาไปเบิ่มๆเลย ซี ทู กูเอาออกด้วยระเบิดแก๊สกูเอาออกด้วยเอาไปเถอะเอาไปแต่ taser
เออเอาไปเด taser
Flash Flash Flashbang ใช้ได้นะพี่
ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปช็อตใหม่
flashbang flashbang ห้า taser หก
มันให้ใช้แต่ taser ใช้ปืนอะไรยิงหยุดมันก่อนไม่ได้ใช่ไหม
อ่าไม่มีเลยใช้ไม่ได้เลยใช้แค่
ใช้ Launcher ได้นะ Launcher Flash อะพี่
ได้ใช่ไหมโดนกูแล้ว taser แม่งติดไฟฉายไม่ได้ด้วยนะไอ้เหี้ยระยะยิงเท่าไหร่กูยังไม่รู้เลย
ติดได้แต่เลเซอร์ เนี่ยประมาณสักห้าเมตรเกินไปไหม
โอ้โห
<laughs> อ่าสามร้อยเมตร
ไอ้เหี้ยก็ไกลไป <chuckles>
สองเมตร
ไอ้เหี้ยสองเมตรเนี่ยมึงยืนมึงยืนทนชนไหล่กูไปเลยนะ
สั้นไปไหม
<laughs> เหี้ยมันแต่มันแท็บได้นะมึงมึงเดินไปแล้วทุบมันหนึ่งทีอ่ะมันจะแท็บ
แต่แต่
ไอ้เหี้ยมันจะยอมให้มึงไหมล่ะ
ยอมเดี๋ยวเหี้ยโดนแท็บเนาะ
เออไปช็อตแม่งเลย
อ้าวกดผิด
<laughs>
อา
อ้าวทิ้งทำไมอ่ะ
อ้าวทิ้งเลย
<chuckles> ทิ้งหมดเลยหกลูก
ลูกกิ้งหมดเลยมั้งเนี่ย
โคตรเหี้ยเลย
ไปแท็บไปแท็บไปแท็บ
แต่มันเฮ้ยมันเปิดเลเซอร์ได้อ๋อ
ใช่มีเลเซอร์
อย่า
เฮ้ย โอ๊ย
เออ
สั่งมันสั่งเดี๋ยวเดี๋ยวแฟดให้แฟดข้ามหัวแฟดไม่โดนเช็คขวา
ขวาอยู่ขวาเออมันกำลังมุดไปฝั่งโน้นมันกำลังมุดไปฝั่งโน้นมึงโดนกูมึงมุดติดมึงโดนกูอี
ไอ้ <laughs> มึงโดนกูมึงโดนกู
<chuckles>
<laughs>
มันมันล้มอยู่มันล้มอยู่มันล้มอยู่ฝั่งนี้ฝั่งนี้
เอิร์ธมันตายอ่ะมันตายได้ยังไงวะ
เดินออกมา ตายก็เหี้ย
<laughs> มันตาย
ก็เหี้ยแล้ว
มันลุกแล้วมันลุกแล้วมันลุกแล้ว มันมันลุกแล้วอ่ะ
แล้วมันทำเสียงเหี้ยอะไรวะเนาะ
มันมันมันสำลักน้ำไอ้เหี้ย เข็มไรห้ามกดนะมึง
<chuckles>
เผื่อไว้ก่อนเผื่อไว้ก่อน
ก็ห้ามกดใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ โดนจูดโดนจูด
เออ
เฮ้ยมีคนมีคน
มึงภาษาอังกฤษได้
ช็อตช็อตอยู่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 
เออๆเอา
นี่กูช็อตสองกูช็อตสองโหลด ปืนลั่นปืนลั่น
เฮ้ยมีอีกตัวเปล่ามีอีกตัวเปล่า
ล็อกล็อกให้หน่อย ไหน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 
โหลดโหลดโหลด
มัดมัดกูมัดอยู่กู มัดอยู่
Get it out Get it out
ช็อตอยู่
<laughs> หันไป
ไอ้เหี้ยสามตัวแม่งเดินมาดูเสียงไอ้เหี้ยเสียงเหี้ยอะไรวะ
<laughs> โอ้ยด้านหน้าด้านหน้าสองตัวเลย
เตอร์ไลท์เวนพาร์ทเนอร์ดิจิวอล
ให้มันกระดึบมาได้ไหม
แต่ถ้าเกิดแนะนำก็สาย basic ก่อนให้เต็มอะเพราะว่ามันค่อนข้างจะได้
<chuckles>
มา
ใช้เยอะ
ถ้ามึง
ตัวหน้านี่มัน
อืม
ไม่ยอมนะเนี่ย
แต่ถ้าเกิดไม่ได้อยาก
ช็อตแม่งเลย
ไม่ได้อยากได้ skill advance อะไรจริงๆจังๆก็นั่นแหละสาย basic ก่อน
รัวปืนให้
เพราะมันก็จะมีพวกสายเทรนเนอร์ก็จะมีถ้าเกิด
มาหันมา
เฮ้ยมีตัวไกลๆ
เข้ายิมบ่อย สาย weight training
เราไม่สามารถเด
มีตัวไกลๆเห็นนะ
เราไอ้นี่มันไม่ได้
ไกลไกลเลยนะโคตรไกลอะ
ไกลเลยใช่ใช่แต่เราต้องอ้อมขวา
อยู่รถตู้อะ
ไอ้เหี้ยนี่ไม่รู้จะหันหันซ้ายหันขวาดี เราต้องไปขวาก่อนเหรอ Earth
อ๋อเนี่ยเหรอ Walker Type
ไม่มีอย่างอื่นนะ
เนี่ย ของผมเวลามัดเวลาทำแอนิเมชันอะไรแล้วมันชอบเปลี่ยนมาเป็นปืนพกที่มันเป็นแบบไม่ใช่
Recover เอชพี slowly
Taser อะ
เอ้ยเปิดตู้ขวาไหมมันมีผู้ตู้ให้เปิดนะ
แต่ว่า ในเมื่อพี่แนะนำ basic ก่อนผมจะไปเอา
นี่ไงใช่ใช่
reverse ก่อน reverse type ให้เต็ม
เดี๋ยวกูล็อกเดี๋ยวกูล็อก ไว้ตรงนี้ให้
<chuckles>
เปิดสิไอ้เหี้ย
เดี๋ยวใช้สิบเลยนะ
กำแฟดรอเลยงั้นน่ะ
อัพไข่ขั้นสาม
ประตูมันไม่เปิดอะ
อ้าว
ใช้เท่าไหร่สิบห้าเราเหลืออยู่สามแต้มสามแต้มไม่ได้
ไหน ไปไป report ตรงไหนสั่ง ซ้ายใช่ไหม
ข้างล่างพี่ หลังรถหลังรถ
โอเคโอเคมันมันวางมันวางแล้ว แล้วสั่งให้มันมาก็ได้นะ
เฮ้ยฝั่งนู้นฝั่งนู้น
เออ
ข้างในข้างในข้างใน
หน้ารถหน้ารถข้างในข้างใน
กูลังเลดเลยกูเลดไงกูชาร์จ โยดไอ้เหี้ย ช็อตช็อตช็อตได้อีกคนนึงโหลด
เก็บแต้มไว้ก่อนสินะ
ปืน
มัด
Got him. One cuff. Comply it.
Move on.
เอาละเที่ยงละ
อ่ะเหลือปืนพก
ไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ยเต็มไปหมดเลย
<laughs> พวกเรากินไก่เยอะอะสามเราเลยเรียนติด ใบยิกุ้ง
Where are you going?
มึงจะไปไหนอะ
<chuckles> เหลือก็กู
หน้าประตูมันเปิดประตูออกมา ถ้าดูกล้องกูนะ ไปอยู่หลังรถหลังรถไอ้บรรทุกขาวละ ไกลมาก เราต้องเข้าเข้าวันนี้ป่ะ
เฮ้ยอุ้ยอุ้ย
ฟักแฟด ฟักแฟดกัน ไหนวะ เฮ้ยใกล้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 
มาแล้ว
เออไอ้เหี้ยกูถือ grenade อยู่
ยิงไม่ถึงยิงไม่ถึงกำลังเข้าใกล้
อืมแฟด
ระวังตัวซ้ายนะ ตัวซ้ายยิงมา
เฮ้ยตัวไหนวะ
โอ้นู่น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 ตรงนี้กูเล็ง
เอาไปละเออโดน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 
มัดละ
ยังสะพาย เอ็ม สี่ อยู่วะเนี่ย Fuck you เฮ้ย
เฮ้ย
ฮะอะไรอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมาตีให้
กำลังไป มัดละ มีเหรอในนั้น
ปักอยู่ปักอยู่
มีมีตัวหนึ่ง
กูตามไปอมเดี๋ยวนี้แหละ
ไอ้เหี้ย
โอ้ ตาไปอมมันเหรอ
ตามไปอมเลยพี่
ไอ้เหี้ยแล้วแม็ก Taser กูมีโคตรเยอะไอ้เหี้ย
เยอะเออเหมือนชุดหนึ่งมันสี่อันเอ้ยพี่พี่ปิดก่อนพี่ปิดก่อน
ไปเช็คทางซ้ายปะ
เราจะไปไหน
เขาเล่น Ready or Not กันอยู่นะพี่
เออ
มันต้องใช้เสียง
โอ
ไอ้มีตัวหนึ่งไกลๆโอ้โหไอ้เหี้ยยิงกู
้
แฟด
โอ้โห
ไม่ถึง ต้องต้องค่อยๆกระดึบกระดึบหามัน
ว่าไม่น่าจะอมไปได้
เปิดได้ไหม
ไม่เป็นไร <chuckles> ขากูแดง ฝากต่อด้วยเอ๊ะ
อืม
กูเปิดประตูบานนี้นะสามสองเปิด เข้าไปเช็คกัน
ประตูบ้านอะไรมันล็อกอยู่ข้างนอกวะ
โอเคไม่มีไม่มี มันเดินมันเดินไปไหนวะ คือเราโดนยิงจากตรงเนี้ยมันมันควรมันควรอยู่แถวเนี้ย
นี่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  ดูอยู่ตรงนี้พี่
นะ โอเคโอเคตรงสามนะ ตามไป โดนโดนไหมโดนโดน
โดนโดนพี่โดน
มันร้องอาร์คอาร์คอยู่ ยอมยอมยอม
ยอมแล้วยอมแล้ว
อะไรอะ
ยอมยอม อยู่หลังถุงอยู่หลังถุง อยู่หลังถุงเลย
ถุง อ๋อ
ว้ามาอมดิน้องหมดถ้าไม่งั้น
โอมสิ
อ่า จะไปหอคอยไหม ทางหอคอย
เปิดนี้เสร็จเดี๋ยวค่อยเข้าหอคอยก็ได้
เดี๋ยวกูเดี๋ยวกู report ให้ อ่าโอเค แล้วก็ปิดคืน
อันนี้คือมันเซ็นเซอร์แล้วใช่ไหม
ใช่ เซ็นเซอร์แล้ว
Entry team, E F Ts and trailers are...
ไป
This is FISA. Stand down and shut that door, entry team. We're sending a unit to secure the container and its contents.
เราต้องเลี่ยงระยะที่แบบว่า ระยะไกลอ่ะ
Close the
ปิดประตูนี้ก่อน
doors.
อืม ถ้าถ้าไปอย่างนี้ยาก
Unless you want to interfere with a federal investigation, I suggest you shut the door and lock it behind you.
เข้าจากหอคอย นะ
Do your job and proceed with your mission. Understood?
เข้าเช็คขวา
เอสเติร์ด
เทสเตอร์ เคลียร์
ปิดประตูหนีบตัวเองเฮ้ย
No, we won't be.
แต่แบบ ตายเลยอย่าแลกดอ
FISA out.
ดีดเลย
บีบตัวแตก
ดีดตัวแตก
ตาย
<laughs> ขาแดง <laughs>
ขาแดง
ดูล็อก
อืมน่าจะไม่มีมั้งแต่ประตูล็อกอะ
ดูว่าจะ เตะ อืม อีกที อืมอีกที เอาไปเช็ค
ไม่มีหรอก มั้ง
อืมส่วนใหญ่มันไม่มีครับข้างบน ระวังเน็ต
แล้วมาแล้วมาแล้ว
ได้ยินเสียงอะไรไหมมีเสียงไหม
ไม่
อ่ะกูพี
เงียบกริบเลย
กูพีกูพี
มาแล้วมาแล้ว
ฝั่งตรงข้ามเห็นคนอยู่คนหนึ่ง ตอนนี้กูเล็งเลย
ไกลอ่ะ
ไกลมาก โว้
เฮ้ย
ซ้ายซ้ายซ้าย กูแฟดข้ามข้ามรถ ฮึบ กำลังชาร์จกำลังชาร์จ มีตัวขวามีตัวขวา
โดนโดนโดนแฟดอยู่
เอิร์ธล็อกไว้ก็ได้
โดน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 แฟดโดนแฟดโดนแฟดหมด
กำลังไปกำลังไป กำลังไปเคลียร์ตรงที่ Earth บอกตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ อืมมึงชี้ปืนใส่กูเหรอ
You have the right to remain silent. Anything you do or say can be used against you in a court of suspect cuffed and secure.
เรียบร้อย
Element to TOC. Secure it.
This is TOC. Trailers ready.
เออ
โว้วโว้วโว้ว
โอ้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 เกินเกิน
มันหลุด ช็อตอยู่ไหม โอเคโอเค เฮ้ยมึงจะทำอะไรมึงจะทำอะไร
โอ้โห
<chuckles>
หืม
มัดมัดมัดเดี๋ยวกูมัดตัวนี้
เช็คขวา
ก้มลงไปอีกเวน
แหม่
นั่งดิ นี่นี่กูแท็บกูแท็บกูแท็บวางวาง เปิดซ้ายระวังด้วย
มีตัวมาอีก
ใช่
โอ้โหหลบกันหลบกัน แม่งยิงกดขนาดนี้แฟดไหมแฟดให้
รีโหลดไปเลย
แฟด โดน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 ไหมมันร้องอ่ะกำลังไป
แถวนี้มีคอนเทนเนอร์ให้เปิดปะไม่มีเนาะ
ไม่มีนะมีแต่ด้านหน้านู่นฝั่งรถมีคนหนึ่งยืนพนักงานยืนอยู่
พนักงานเหรอ
อืมโว้
เฮ้ยโอ้รีบจับอะไรเพื่อน <chuckles>
ไอ้เหี้ยเอ้ยแนบตัวกูเลยตัว นี้
Don't move your hands for me, all right?
ไอ้เหี้ยมันคือหุ่น
Zip down.
อ้าวไอ้เหี้ยพนักงานนี่หว่า เฮ้ย
Lead to TOC.
แล้วมึงมายืนหน้าขาวทำควยอะไรหน้ารถเนี่ย
Suspect in custody.
Don't stop now.
<laughs>
มันคือแป้ง
แล้วจับมันไม่ได้อะ
มันคือแป้งแท็บมันดิเอาเอาปืนกระแทกมัน
What the fuck
You got me you got me
You're safe now.
อย่าบักไอ้เหี้ยพวกกูเล่นกันมาขนาด นี้
Civilian is ready.
เข้าประตูนี้เดี๋ยวเปิดให้สามสองเปิดมันจะมีไอ้หน้าโม่งอยู่คนหนึ่ง <laughs> หน้าสองหน้าโม่งคนสองคนน่ะ
โคตรมืดเลย
มืดชิบหายเห็นมัน
Talk. Device located.
T O C to lead. Secure it and keep going.
Device located มีเปิดประตูเห็นเห็นคนหนึ่งยืนอยู่เฮ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไงไอ้หน้าโม่งไอ้หน้าโม่งตอนที่กูช็อตอยู่ล็อกไว้นะ
Stay calm for me, all right?
เดี๋ยวมัดไอ้ civilian กัน
Civilian ready to go.
โอเค
Element to TOC.
สวยมัดคู่
Civilian secure.
เอ้ย
มีปืนพกไหมมึงอ่ะมี
Good to go.
มีอะไรไหมตรงพื้น
น่าจะเหลือ report พวกในคอนเทนเนอร์อะ
ของในคอนเทนเนอร์เนาะ
อืมเฮ้ยเหลือเหลือยังเหลือ Chaos อยู่
มึงไปหลบอยู่ตรงไหนอีกเลยเนี่ยอย่าบอกนะว่าอยู่ไอ้ทางเดินที่เรามาเดี๋ยวนะอ่าไอ้ตรงที่
ไอ้ทางที่เราไม่ได้มาตรงแรกเลยอะ
ไอ้ตรงที่คอนเทนเนอร์เยอะๆใช่ไหมที่มันซ้อนๆๆๆกันอ่าอย่าอย่าไปไปเคลียร์ไปเคลียร์เฮ้ย
นะ เออ ใช่ใช่ เฮ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไง
นี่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 แม่งยิงสวนกูออกมาโดนโดนโดน
L S P D, don't move! L S P D, don't move! Put your hands up now!
เอ้าไปไหนแล้ว
เสียงมันอยู่ข้างในเนี่ยเนี่ยมันลอดมันลอดกำแพงไปเอสเอ้ยโหลดอยู่หน้ากูเลย
โอเค
เอาโอเคเฉย
เฮ้ยมันโอเคโอเคแล้ว
เอ้ยเอ้ยมึงวางเลยมึงวางเลยมึงวางเลยไอ้เหี้ยล็อกมันไว้ล็อกมันไว้กูจะมัด
มันเป็นหมันนะกูบอกเลย <chuckles>
<chuckles>
<chuckles> กี่กระบอกอะ <laughs>
หันไป
You have the right to remain silent.
เช็คตู้คอนเทนเนอร์
Suspect ready for wagon.
เย้
โอ้นะ
อ่ะทีนี้เช็คของ
Suspect good to go.
ไอ้ตู้ตู้ทางนู้น
Trailers incoming.
มันมีอะไรปะตู้ทางเข้าเราเลย
ลองเช็ค map
ยังไม่
ได้ไหม
ทางไหน ทางที่เราเกิดอะเหรอ?
เนี่ยเนี่ยใช่ตรงเนี้ยพี่
อันนี้ยังไม่ได้เช็ก
แล้วมืดชิบหาย
น่าจะมีปืนมั้ง ไอ้ตัวไหนที่มันโดน สตัน จากระยะไกลอะ ต้องลองไปดูอะ
มันอยู่ข้างนอก
เผื่อแม่งโยน เผื่อแม่งโยนปืนไว้อีกที่หนึ่ง
บริการเซฟยัง
จบไหม? ยังไม่จบ แสดงว่ายังมีอีก
<chuckles> ไอ้พวกมึงนั่งทับอะไรกันอยู่หรือเปล่าฮะเฮ้ยหน้าหนอนมึงมีปืนหรืออะไรแถวนี้ไหมขำเหี้ย
ให้พวกแม่งลุกขึ้นมาช่วยหาได้ไหมแบบเอ้ยใครหายเจอลดโทษกึ่งหนึ่งโว้ย
<laughs>
<laughs>
เออเหี้ยลดโทษนะเว้ยพวกมึงมาช่วยกูหาดิ
ไอ้เหี้ย กูว่ามันจะ น่าจะลุกวิ่งหนีกันก่อนน่ะ
<laughs>
ใครช่วยมึงหาอะไรเวรไปแล้ว
กูไปละ
มึงมีกันแค่สามคนส่วนกูยี่สิบเอ็ดคน <chuckles>
เออกูมียี่สิบเอ็ดคนเลยนะเฮ้ยแถวนี้มันก็ไม่มีแล้วปะกูก็ก้มหาเลยเฮ้ยนี่ไอ้เหี้ย เอ เค
This is Talk. Good job, everyone.
ตรงไหนวะ
ตรงไหนวะพี่
ตรงทางเดินจากทางเดินเก่าเลยเลยอะ
โอ้โห
อ๋อ
ตั้งแต่จุดเริ่มอะ
<chuckles>
ช่วงเริ่มต้นอะ
ไอตัวมุดรถใช่ไหม
มีเอเค ไม่อะมันเดินมาตรงตรงไอ้เสื้อส้มอะไอ้ระหว่างกลางตู้คอนเทนเนอร์เยอะๆอะ